สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะของชาวลัคนาราศีมิถุน ช่วง 1-15 พฤศจิกายน 2567 เรามาดูกันนะคะว่าความรักของชาวมิถุนค่ะ ช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงนี้ชาวมิถุนดาวประจำตัวของคุณนะคะมาสถิตภพอรินะคะ ก็ บางครั้งบางคราวดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนิดนึงนะคะ คนที่มีปัญหาความรักเนี่ยเดี๋ยวดาวศุกร์จะย้ายนะคะ วันที่ 9 พฤศจิกายนได้ตำแหน่งมหาจักร แต่ดาวศุกร์ในภพนี้เป็นภพพินทุบาทนะคะ ก็ต้องประคับประคองความรักกันไปนะคะ อะไรหนักนิดเบาหน่อยนะคะ ก็ต้องอภัยให้กันนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาความรักระวังบางท่านก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอะไร ระวังในเรื่องของการปกปิด การปิดบัง การซ่อนเร้นด้วยนะคะ ชาวโสดนะคะ ชาวโสดก็ 50 ถ้าช่วงนี้เหรอชาวโสด คุณก็อาจจะมีโอกาสได้พบรักแหละนะคะ บางท่านมีโอกาสได้พบรัก แต่ก็ยังไม่ได้บางท่านก็อาจจะยังไม่ชัดเจนมากนัก ยังไม่เป็นที่เปิดเผยมากนักก็ได้นะคะ ตรงเนี้ยทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะ คะ ว่าชาวมิถุนค่ะ ความรักของคุณ 15 วันนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง เรามาดูกัน มิถุนช่วงนี้ชีพจรจะลงเท้าเป็นพิเศษมากๆนะคะ ชาวมิถุน มีในเรื่องของการ อันดับแรกเลยก็คืออาจจะมีในเรื่องของการจัดการไปในเรื่องของทรัพย์สินสินทรัพย์ต่างๆนานาด้วย บางท่านมีโอกาสในเรื่องของการปรับปรุงบ้าน หรือบางท่านได้ย้ายบ้านไปเลยก็มีนะคะ บางท่านได้ย้าย หรือกำลังอยากจะทำบ้านใหม่ได้นะคะ หรืออยากจะได้ที่ทางได้ หรือมีในเรื่องของโอกาสการจัดการบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของสินทรัพย์ทรัพย์สินทรัพย์เก่าทรัพย์มรดกอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ของชาวมิถุน ส่วน ชาวมิถุนบางท่านมีเกณฑ์การโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานนะคะ การโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงน่าจะมีใครสักคนหนึ่งคอยส่งเสริมคุณอยู่เบื้องหลังไหม นะคะแต่บางท่านที่ไม่ได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงช่วงนี้ก็ระวังปัญหาขัดขัดแย้งแย้งกับใครก็ได้ภายในสายงานได้นะคะ หรืออารมณ์ช่วงนี้ชาวมิถุนก็ระวังนิดนึงการขัดขัดแย้งแย้งเกี่ยวข้องกับคนใกล้ตัวคือใครก็ได้คือคนใกล้ตัวคุณนะคะ ก็ระวังขัดขัดแย้งแย้งกันไม่เข้าใจกันได้ทั้งนั้น ส่วน มิถุนใครต้องการยื่นเรื่องกู้ ติดสินเชื่อ นะคะยื่นเรื่องกู้ซื้อบ้าน ต่างๆนานาก็จะมีโอกาสค่ะนะคะ ช่วงนี้นะคะเรื่องเด่นก็คือชาวมิถุนอาจจะมีในเรื่องชีพจรลงเท้าหน่อยๆนะคะอยู่ไม่ติดบ้าน อารมณ์อยู่ไม่ติดบ้านได้นะคะหรืออารมณ์ประมาณว่า แบบนี้นะคะบางท่านอยู่กันครอบครัวใหญ่ก็อยากจะมีพื้นที่ส่วนตัวก็มีโอกาสด้วย งานนะคะงานการติดต่อเจรจาการงานนะคะน่าจะมีโอกาสที่ดีนะคะของชาวมิถุนเนี่ยน่าจะมีโอกาสที่ดีหรือบางท่านกำลังรอคอยการตอบรับอะไรบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของสายงานได้หรือแม้แต่กระทั่งว่าเรื่องของธุรกิจกิจการของคุณก็ได้นะคะมิถุนบางท่านนะคะอาจจะมีโอกาสในเรื่องของอะไรเอ่ย การผิดใจกันกับทีมงานกับเพื่อน ร่วมงานอะไรก็ว่ากันไปนะคะบางท่านน่ะหรือบางท่านจะรู้สึกถึงการแบบว่า ไม่กินเส้นกับใครบางคนในสายงานนะคะชาวมิถุนช่วงนี้ จะมองในมุมมองแบบนี้นะจะมองในมุมมองว่าบางท่านจะมีโอกาสมีในเรื่องของการเงินที่เข้ามาดีนะคะการเงินที่เข้ามาดีถ้าจะมองว่าช่วงเดือนนี้ช่วงจังหวะนี้ก็น่าจะมีช่องทางรายได้ที่เข้ามาดีขึ้นหรือคุณอาจจะกำลังมีในเรื่องบอกแล้วว่าคุณกำลังรอคอยคำตอบการตกลงการเจรจาการงานหรือการได้เริ่มงานใหม่ๆก็ได้นะคะตรงนี้ โอเคส่วนสุขภาพร่างกายก็ระวังนิดนึงนะคะ อารมณ์สวิงด้วยอารมณ์แปรปรวนด้วย นะคะอารมณ์สวิงอารมณ์แปรปรวนหรืออะไรก็ได้เล็กๆน้อยๆนะคะอะไรก็ได้เล็กๆน้อยๆก็ระวังประมาทเลินเล่อด้วยล่ะนะคะ ส่วนบางท่านระวังคนในครอบครัวมีปัญหาสุขภาพร่างกายนะคะบางท่านมีในเรื่องของคนในครอบครัวที่เป็นปัญหาสุขภาพร่างกายช่วงนี้การสื่อสารอะไรใดๆระวังผิดใจกันนะ การสื่อสารอะไรใดๆกับใครก็แล้วแต่กับผู้หลักผู้ใหญ่ก็แล้วแต่กับผู้ใหญ่ในสายงานก็ระวังนิดนึงด้วยในการสื่อสารนะคะส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรักเหนื่อยนะช่วงนี้นะคะ จะมองในด้วยว่าหนึ่งดาวประจำตัวของคุณก็สถิตภพอริคุณก็อาจจะโลเลสับสนในความสัมพันธ์ละนะคะเริ่มเอาแน่เอานอนไม่ได้กับความสัมพันธ์หรือบางท่านนะคะระวังนิดนึงในเรื่องของการผิดใจกันการไม่เข้าใจกันนะคะมันอาจจะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆอ่ะ นะคะปัญหาแค่จุดเล็กๆจุดเดียวอ่ะมันก็อาจจะบานปลายได้ก็ให้เร่งปรับความเข้าใจกันนะใช้เหตุและผลคุยกันนะคะ บางท่านไม่เข้าใจกันอาจจะเป็นเพราะบุคคลอื่นหรืออาจจะต้องมีเกณฑ์การห่างเหินกันนิดนึง แฟนของเราอาจจะต้องไปแบบว่ามีธุระปะปังอะไรก็ว่ากันไปนะคะตรงนี้ส่วน ในบางท่านนะคะในบางท่าน ยิ่งโดยเฉพาะจริงๆแล้วว่าตั้งแต่วันที่9อ่ะต่อให้ดาวศุกร์เป็นมหาจักรเนี่ยแต่ดาวศุกร์อ่ะก็อยู่สถิตภพพินทุบาทอ่ะนะคะศุกร์7อย่างเงี้ยมันก็ระวังนิดนึงก็แล้วกันนะคะให้ประคับประคองกันไปดีกว่าส่วนในบางเคสจะรู้สึกได้อะว่า อยากจะมีความชัดเจนในความสัมพันธ์แต่ทำไมความชัดเจนตรงนี้เรายังไม่ได้รับสักทีหนึ่งก็ได้บางท่านถึงได้มองว่าเอ๊ะคุณกำลังโลเลคุณกำลังคิดมากคุณกำลังกังวลกำลังคิดเยอะ กำลังคิดเยอะหรือเปล่านะคะบางท่านก็จะรู้สึกแบบนี้ว่าเอ๊ะตัวเองคิดมากคิดเยอะในเรื่องของความรักนะคะว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้ความรักไม่ค่อยดีเลยเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีปัญหาเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีปัญหาแต่เราก็ยังอยากจะได้ความชัดเจนความถูกต้องจากเขา นะคะของชาวมิถุน บางท่านช่วงนี้ ในอีกหนึ่งเคสก็คือบางท่านห่างอยู่นะ คะช่วงห่างอยู่หรือช่วงกำลังแบบว่า ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้เนี่ยถอยกันคนละก้าวอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะแล้วก็ในบางทีคนที่ห่างแล้วอาจจะเกิดอะไรฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเริ่มหมดใจ นะคะอาจจะมีปัญหาอะไรกันก่อนหน้านี้ไม่ทราบได้ความวุ่นวุ่นวายแต่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่สนใจแล้วก็เริ่มหมดใจ หรือมองในอีกมุมมองลองแฟนไม่สบาย คุณไม่สบาย ที่ห่างๆกัน อันนั้นคือคนที่ความรักไม่ได้มีปัญหานะคะแต่ไปมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพร่างกายมีปัญหาในเรื่องของวงศาคณาญาติอะไรอย่างนั้นนะ ชาวมิถุนรู้สึกว่าช่วงนี้จะมีโชคการเงินนะเนี่ย จะมีโชคการเงินจะมีโอกาสการเงินโอเคมาดูกันค่ะนะคะคนของคุณตอนนี้ตัวเขาเองนะคะเขารู้สึกว่าล้า ล้ากับความพยายามกันนะล้ากับการสื่อสารกันนะเพราะฉะนั้นถ้าใครตอนนี้ทะเลาะกันไม่เข้าอกเข้าใจกัน นะคะ จะมองว่าถ้ารู้สึกถึงคุณค่ากันและกัน นะพยายามคุยกันดีๆพยายามสื่อสารกันดีๆดีกว่านะคะตรงนี้ ส่วนตรงนี้เขาฟ้องมาว่า คนของคุณเขารู้สึกว่าเขาล้าๆนะคะกับความรักที่มันเหมือนกับตัวเขาเองอาจจะใจเปลี่ยนก็ได้นะคะแต่ก็คือแน่ๆล้าเพราะใจเปลี่ยนด้วยนะคะส่วนในบางท่านนะคะส่วนในบางท่านก็จะรู้สึกว่าการคุยกันทำไมตรงนี้มันไม่พัฒนากันไปไหนเลยวนลูปเดิมเดี๋ยวเดี๋ยวก็ทะเลาะไหนบอกว่าจะดีกันเดี๋ยวบอกว่าจะดีขึ้นเอามันก็ไม่เห็นจะดีขึ้นแต่ก็ยังตัดกันไม่ตายขายกันไม่ขาดอย่างเงี้ยก็ต้องให้ประคับประคองกันไปนะคะตัวเขาเองเขาก็อาจจะรู้สึกว่าตัดกันไม่ตายขายกันไม่ขาดแต่เขาก็ล้าๆตอนนี้เขาก็อาจจะรู้สึกว่าเขามีคนอื่นกิ๊กกักอารมณ์ประมาณนั้นได้หรืออาจจะเป็นฝ่ายชาวมิถุนเองก็ได้ที่เขารู้สึกว่าเขาพยายามแล้วนะ คะแต่ทำไมเขาอาจจะแบบว่า วิตกกังวลขี้ระแวงชอบสงสัยนะคะอยากรู้เรื่องราวของคุณหรืออาจจะอยากจะจับผิดอะไรคุณอย่างเงี้ยมันก็ต้องประคับประคองความรักกันไปนะคะส่วนในบางท่านนะคะบางท่านที่ห่างกันแล้ว ห่างเลย ดูเลือกใหม่ ทางเลือกใหม่ สาเหตุไม่ใช่เลยเลยสาเหตุตัวเลือกใหม่ทางเลือกใหม่อาจจะมีอะไรส่งเสริมเขาก็ได้หรือระหว่างเขากับคุณความรักมันได้ระดับแค่นี้จริงๆมันไม่น่าจะพัฒนาไปมากกว่านี้จริงๆก็เลยมองว่าเขาต้องการทางเลือกใหม่นะคะ ความสุขมันเปลี่ยนแปลงไปนะ ให้นึกถึงวันเก่าๆเข้าไว้นะคะก่อนที่ทุกสิ่งทุกอย่างจะสายเกินไปหรือให้นึกถึงวันเก่าๆเข้าไว้ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวด้วยอารมณ์แบบว่าใช้ทิฐิของทั้งคู่นะคะ เขาก็ฟ้องมาแบบนี้นะก็ยังมีโอกาสนะคะได้ปรับความเข้าใจกันนะคะอารมณ์อร่วยได้ก็อารมณ์อร่วยเขาไม่ยอมเราก็ต้องยอมประมาณแบบนั้นนะคะประมาณแบบนั้นเลยค่ะนะคะแต่เมื่อไหร่แล้วก็ตามที่ตัดสินใจด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวหรือเอาทิฐิ ตรงนี้เดี๋ยวมันจะมีในเรื่องของ การห่างจริงๆนะคะการห่างจริงๆส่วนคนที่จบ คุณก็อาจจะรู้สึกว่า เขาน่าจะมีใครที่เขาไปนึกถึงไปคิดถึง หรือเขาไปพัวพันกับใครก็ได้หรือเขามีทางเลือกใหม่ก็ได้หรือทางเลือกใหม่ของเขาอาจจะเป็นคนเก่าๆของเขาก็ได้นะคะตรงนี้การที่เขาคุณอาจจะรู้สึกว่าปล่อยเขาไปที่ชอบดีกว่าไหมในเมื่อความรักมันไม่กลับคืนมาละเราพยายามทำทุกวิถีทางละทำเพื่อเขาด้วยไม่ใช่เขาทำเพื่อคุณแต่สิ่งที่คุณได้รับกลับคืนมาเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันเป็นความห่วงใยอันน้อยนิดมันเป็นความรู้สึกอันน้อยนิดมันเป็นความรู้สึกของคนไม่รักกันเลยอย่างเงี้ยบางท่านก็ต้องปล่อยไปนะคะปล่อยไปก็คือห่างเหิน อยากจะบอกว่า อะไรที่มัน เกิดเรื่องไปแล้ว นะคะอะไรที่มันเกิดเรื่องไปแล้ว ถ้ารู้สึกตอนนี้ถ้าเขาต้องการอยากจะเป็นตัวของตัวเองนะคะเราก็อย่าเพิ่งเล้าหรือก็ได้ลองปล่อย ให้เขาคิดให้เขาได้คิดนะคะให้เขาได้คิดว่าความรักของเรามันยังไปได้มันยังไปต่อได้นะคะมันยังพัฒนาได้หรือคุณอาจจะกลับมาคิดทบทวนก็ได้ค่ะว่าจะทำยังไงที่ว่าถ้าความรักมันนิ่งอยู่แค่นี้แล้วมันไม่ไปต่อเราต้องทำยังไงต่อกันล่ะนะคะความรักมันจะได้ไปต่อคุณอาจจะอยู่ในช่วงของคนที่แบบว่ากลับมาคิดทบทวนอันนั้นก็เกิดขึ้น มาดูฝั่งเขานะ ไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอ่ะต้องมีอะไรบางอย่างที่มันปกปิดปิดบังหรือความอึดอัดนะคะมันอาจจะเป็นความอึดอัดหรือมันอาจจะเป็นเรื่องของทิฐิเรื่องของอารมณ์ชั่ววูบอันนั้นก็ว่ากันไปนะคะยิ่งแค่ชั่วยิ่งเรื่องของอารมณ์ชั่ววูบเนี่ยบางทีมันเป็นเรื่องนิดเดียวเท่านั้นเองอะนะคะมันเป็นเรื่องนิดเดียวจริงๆแต่มันแบบว่ามันบานปลายอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเพราะอะไรที่เก่าๆมันปัญหาสะสมอย่างเงี้ยเราก็ต้องค่อยๆหาทางแก้ไขกันไปนะคะหรืออารมณ์ประมาณว่าตอนนี้เขาอยากจะใช้ชีวิตแบบว่า อยากจะ มีความเป็นตัวของตัวเอง ก็ลองปล่อยบ้าง ส่วนตัวเขาเองค่ะแนวโน้มของเขานะคะ ถ้ายังรักกันมันยังไปต่อกันได้ นะคะถ้ายังรักกันนะ ส่วนบางท่าน ที่จบไปแล้ว เขาไปให้ค่าหนึ่งคนมากๆเลยค่ะว่าคนคนนั้นน่ะเขาอาจจะรู้สึกคนคนนั้นน่าจะเป็นคู่ของเขาเขาอาจจะไปคิดถึงขั้นเป็นคู่เนื้อคู่โอ้โหไปหลงเสน่ห์มากเลยอะไรประมาณนั้นหรือคู่ของเขาหรือคนของเขาที่เขาไปติดต่ออาจจะมีอะไรที่ส่งเสริมกับเขาที่ทำให้เขาเกิดโชคเกิดโชคเกิดโชคชีวิตเกิดอุปถัมภ์อะไรก็ว่ากันไปอันนั้นก็ได้ด้วยนะคะส่วนใครก็ตามที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่กักกักไม่ชัดเจนถ้าจะให้เขาชัดเจนกับคุณตอนนี้เรามองว่าเขาก็ยังไม่น่าจะพร้อมชัดเจนกับคุณตอนนี้นะคะหนทางแก้ไขมันมีอยู่แล้วนี่ให้เขาใช้ให้เขาได้ทบทวนให้เขาได้คิดไตร่ตรองตัดสินใจบ้าง นะคะส่วนใครที่จบก็บอกไปแล้วจบไปเรียบร้อย นะคะจบไปเรียบร้อยอาจจะเป็นเพราะว่าหรือกำลังจบหรือเขาตัดสินใจจบนะอาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะทบทวนว่าก็ในเมื่อระหว่างเรากับเขาเนี่ย เขากับคุณเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ มันเสียเวลากันมาแล้วนะ มันใช้เวลากันมาสมควรแล้วนะแล้วมันไม่มีอะไรดีขึ้นเขาก็อาจจะอยากจะมีทางเลือกใหม่ของเขา นะคะนี่คือแนวโน้มของเขาส่วนบางท่าน เบื่อหน่ายต่อกันเพราะอะไรเขาของคุณอาจจะเป็นคนขี้เบื่อก็ได้เขาของคุณอาจจะเป็นคนที่ต้องการอะไรที่มัน บางครั้งบางคราวอ่ะเขาอาจจะอยากจะมีความเป็นตัวของตัวเองอ่ะนะคะตรงนี้มันก็อาจจะเกิดปัญหาเรื่องตรงนี้แหละเกิดขึ้นไม่ได้เป็นตัวของตัวเองอยากจะมีอะไรที่มันแบบว่าเป็นส่วนตัวของตัวเองมีความเป็นตัวของตัวเองนะคะพอมันไม่ใช่จริงๆบางท่านเขาก็ตัดสินใจห่างเหิน จะกลับมารักกันน่ะถึงแม้ว่า15วันนี้คุณรู้สึกว่ามันไร้วี่แววเลยของความสุขของความสำเร็จที่จะดึงดันกลับมารักกันได้แต่ยังอยากจะให้ความพยายามความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งที่คุณรู้สึกว่า15วันนี้คุณรู้สึกคุณไม่พยายามเลยคุณต้องการไม่เอาละคุณรู้สึกว่ามันไร้ค่าละในการกระทำของคุณคุณอาจจะรู้สึกว่า กลับมารักตัวเองมันง่ายกว่าหาความสุขให้กับตัวเองมันง่ายกว่า นะคะบางท่านก็เป็นแบบนี้นี่คือบทสรุป15วันสั้นๆ มาดูชาวโสด หรือบางท่านจะคิดว่าจะจบก็จบไปเลย ความสุขฉันหาได้ บางคนคิดแบบนี้แต่คิดแบบนี้มันก็ไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่ถ้าคนยังมีความผูกพันกัน นะคะ ชาวโสดมาแล้วความรัก ค่อยๆคุยค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ยังไม่ต้องรีบร้อนยังไม่ต้องรีบเร่งแต่ความรักครั้งใหม่กำลังจะเข้ามาหาคุณ บางท่านก็ยังไม่ชัดเจนก็ดูดูกันไปนะคะบางท่านมีเข้ามาแล้วแต่ก็ดูดูกันไปอยู่ดูดูกันอยู่ยังไตร่ตรองยังคิดอยู่นะคะหรืออารมณ์ประมาณว่าคุณก็ยังไม่พร้อมชัดเจนก็ได้หรืออารมณ์ประมาณว่าฝ่ายตรงข้ามอาจจะไม่พร้อมชัดเจนก็ได้หรืออารมณ์ประมาณว่า เป็นความลับก่อน ยังไม่เปิดเผยแบบนั้นได้หมดนะคะให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันค่อยๆเป็นค่อยๆไปจนกว่าจะรู้สึกถึงความมั่นใจจนกว่าจะรู้สึกถึงความชัวร์อ่ะอันนั้นค่อยชัดเจนก็ว่ากันได้นะคะความรักจะมาแต่ที่แน่นอนคือแน่นอนอยู่แล้วช่วงนี้นะคะชาวมิถุน บางท่านหัวบันไดไม่แห้งนะคะชาวโสดเนี่ย แต่ก็อารมณ์แบบนี้แหละค่ะอารมณ์ประมาณว่าก็คุยกันไปเรื่อยๆก่อนรอได้รอจังหวะดีๆรอโอกาสดีๆรอจังหวะตัวเองชัวร์แล้วมั่นใจแล้วรอจุดอิ่มตัวแล้วว่าคนนี้คือคนที่ใช่แล้วค่อยชัดเจนก็ว่ากันไปนะคะอารมณ์ประมาณนั้น โอเค บางท่านนะคะตรงนี้ต้องบอกก่อนนะว่าไม่เจาะจงว่าเป็นบุคคลแบบไหนเข้ามาได้ทุกสถานะเพราะว่าทุกราศี หลายช่วงวัยอายุนะคะ คนโปรไฟล์ดีไหมน่าจะเป็นคนโปรไฟล์ดีด้วยนะเท่าที่เห็นเข้ามา รักทางไกลได้ เด็กได้ ผู้ใหญ่ได้รักใหม่ได้ แต่ ตรงนี้มีอีกหนึ่งนัยยะ มีอีกหนึ่งนัยยะ มีรักเก่าเข้ามาด้วย นั่นคืออีกหนึ่งนัยยะมองเห็นรักเก่าเข้ามานะคะหรือช่วงนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางติดต่อผู้คนนะติดต่อในเรื่องของงานการเปลี่ยนงานอะไรอย่างนั้นอ่ะก็จะมีโอกาสนะคะก็จะมีโอกาสบางท่านได้กลับไปทำงานที่เก่าๆที่เดิมๆอย่างเงี้ย นะคะหรืออาจจะมีเกณฑ์การยกย้ายแผนกไปเจอกิ๊กเก่ามันอาจจะมีอะไรที่มันกิ๊กกิ๊กกักกักก็ได้เกิดขึ้นได้เช่นกันแต่บางท่านจะได้กิ๊กเก่าได้รักเก่าได้คนเก่าเข้ามานะคะ ตรงนี้ ถ้าคนเก่าเข้ามา ก็ไม่แน่นะสุดท้ายท้ายสุดอาจจะเป็นในลักษณะที่ว่าตัดสินใจแล้วอ่ะ อยากจะลองสานสัมพันธ์กับคุณดูก็ได้ก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหาอะไรต่อกันอาจจะแค่กิ๊กกิ๊กกักกักกันเฉยๆอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้อาจจะแบบว่าเป็นคำตอบสุดท้ายของเขาก็ได้ว่าสุดท้ายท้ายสุดตัวเลือกเขาก็ต้องเป็นคุณอารมณ์ประมาณนั้นนะคะอารมณ์ประมาณแบบนั้นก็ได้นะมิถุนนะคะโอเค แต่จะสานกันไปต่อขนาดไหน ก็ต้องอยู่ที่เขาด้วยอยู่ที่คุณด้วยแต่มองว่าก็น่าจะอยู่ที่เขาเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่ หรือเขาอาจจะมาคุยกับคุณหยอกๆอารมณ์หมาหยอกไก่ไหมก็ได้ นะคะ ได้หมด ถ้าเป็นกิ๊กเก่านะ อารมณ์ประมาณว่าก็อยากจะติดต่ออะไรอย่างนั้นอ่ะ แต่จะมองในมุมดีก็คือคนที่เคยแบบว่าเคยคุยกันแล้วแล้วก่อนหน้านี้มันอาจจะมีอะไรที่มันหยุดชะงักไปแล้วกลับมาติดต่อกันใหม่ อันนั้นคือมุมดีมากๆโอเคค่ะชาวมิถุนคนโสดความรักรักครั้งใหม่มานะคะความสุขความรักมานะอยู่ที่คุณปรารถนาหรือเปล่าแล้วก็บางท่านมีทั้งใหม่และเก่าอยู่ที่คุณว่าคุณจะเลือกอะไรเลือกใครเลือกสุขแบบไหนนะคะมีทั้งใหม่ทั้งเก่าค่ะที่คุณจะต้องเลือกนะคะตรงนี้ส่วนบางเคสก็รู้สึกว่า ทุกอย่างอนาคตเอาแน่เอานอนไม่ได้ฉันก็คุยแบบนี้แหละ ขอชีวิตตรงนี้ณวันนี้ปัจจุบันนี้คุยกันไปก่อนแฮปปี้ระดับหนึ่งก็ว่ากันไปนะคะบางท่านก็เป็นแบบนี้ด้วยส่วนบางท่านได้พบรักทางไกลหรือพบรักมาจากการเดินทางหรือพบรักมาจากการทำงานติดต่องานอะไรก็ว่ากันไปนะคะก็จะมีโอกาส บางคนช่วงนี้ชีพจรรองเท้านะคะนั่นแหละค่ะการชีพจรรองเท้าไม่แน่นะ อันเนี้ย มันเขาเรียกว่าบุพเพสันนิวาสมะถ้าเป็นชีพจรรองเท้าแล้วได้เจอ แต่ก็จะมองในมุมมองว่าช่วงนี้ มันใช่บุพเพหรือเปล่า มันเป็นรักเข้ามาแหละแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ยังทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะต้องใช้เวลาคืบหน้า นะคะต้องใช้เวลาคืบหน้าที่สำคัญบางท่านมีคนเก่า นะที่สำคัญบางท่านมีคนเก่าหรืออารมณ์ว่าทั้งเก่าทั้งใหม่ไม่รู้ฉันจะเลือกใครอารมณ์ประมาณนั้นฉันเก็บความลับเก่งนะคะฉันสับรางรถไฟเก่งก็ได้นะคะตรงนี้ อยู่ในช่วงของคนที่บอกว่ามีคนเข้ามาให้คุณได้คุยอย่างเงี้ยแล้วคุณก็ยังเอ๊ะไม่รู้จะเอาใครดีไม่รู้จะเลือกใครดีกูเลือกผิด นะคะ แต่ก็ถ้าใครเป็นแบบนั้นก็จะมองในมุมมองว่าอุ๊ยคุณก็ไม่ค่อนข้างจะ ซีเรียสสักเท่าไหร่คุณก็อาจจะรู้สึกว่าอะไรก็อะไรวันข้างหน้า เราไม่เคยเราเขาเรียกว่าอะไรอะอะไรจะเกิดมันก็เกิดอารมณ์ประมาณนั้น คนที่มีปัญหาความรักให้เหตุและผลค่ะให้นึกถึงวันเวลาเก่าๆให้เคยนึกถึงความผูกพันกันเข้าไว้ให้เคยนึกถึงวันที่เราเคยรักเขามากมายเข้าไว้ก็ได้ นะคะให้นึกให้ได้ ส่วนบางท่านเลยแล้วจะมีในเรื่องของการตัดสินใจปัญหาแต่ระวังนิดนึงนะคะไม่คุณก็เขาอ่ะ การตัดสินอะไรบางสิ่งบางอย่างมันเป็นอารมณ์ขึ้นมาก่อนอย่างเงี้ย นะคะ มันก็เป็นเรื่องของทิฐิมาก่อนแล้วเดี๋ยวจะตัดสินใจผิดพลาดลงไปนะส่วนคนโสดค่ะเราก็มองว่าชาวมิถุนเองต่างหากนะคะสุดท้ายท้ายสุดแล้วคุณเป็นคนที่เลือกนะก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะไปอย่างนี้เรื่อยๆก่อนเลือกไปเรื่อยๆก่อนหรือมีเข้ามาก็จริงนะคะแต่ฉันก็ขอเลือกเพราะคุณเนี่ยจะบอกเลยค่ะมิถุนขอเลือกจริงๆเพราะคุณเนี่ยสเปคต้องตรงปกด้วยแล้วก็ต้องตรงสเปคด้วย คนไหนที่เหลื่อมล้ำกันมากคนไหนไม่เหมาะสมกับคุณอย่างเงี้ยเรามองว่าคุณเลือกนะคะเรามองว่าคุณเลือกดีกว่าโอเคนะคะน่าจะประมาณนี้นะ15วันสั้นๆค่ะ ก็มิถุนนะคะมิถุนดาวประจำตัวอยู่ภพอริก็ระวังสุขภาพร่างกายนิดนึงนะคะ แล้วก็เป็นใครเป็นคนในครอบครัวก็ได้นะคะตรงนี้หรือระวังการขัดแย้งกับใครก็แล้วกันนะคะในช่วงนี้ด้วยก็ขอให้ทุกท่านนะคะความรักขอให้มีความสุขใครที่ไม่เข้าใจกันก็ให้เร่งปรับความเข้าใจกันนะคะให้เร่งปรับความเข้าใจกันดีกว่าจะใช้อารมณ์ นะคะก็ขอบคุณ FC ทุกท่านค่ะที่ยังติดตามรับฟังรับชม FC ที่ส่งกำลังใจเข้ามาในคอมเมนต์ FC ที่ส่งเสริมช่องด้วยอุปถัมภ์ช่องด้วยนะคะแล้วก็ FC ใหม่ด้วยที่เพิ่งเข้ามาติดตามเห็นมีว่า ขอติดตามนะคะอะไรนั้นขอบคุณมากๆเลยนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขเราไว้ไปติดตาม คลิปต่อๆไปนะคะจะใกล้จะสิ้นปีแล้วแป๊บเดียวก็จะปีใหม่แล้วค่ะนะคะก็ไว้ไปติดตามในคลิปปีใหม่กันอารมณ์ประมาณนั้นมีคลิปพิเศษกำลังอยากจะกำลังทำกำลังจะทยอยลงนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ